เป็นอีกหนึ่งคู่หวานที่คบกันมายาวนานสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มหล่อบูม กิตตน์ก้อง และภรรยากีฟ ดาภดา หลังควงเข้าประตูวิวาห์ไปเมื่อปีที่แล้ว ล่าสุดหนุ่มบูมโพสต์รูปกอดภรรยากับแคปชั่นสุดโรแมนติกว่า อีกหนึ่งความโชคดีในชีวิต คือการได้มีคู่ชีวิตที่ดี 25.06.67 วันจดทะเบียนสมรสของเราที่อเมริกา งานนี้แฟนๆและเพื่อนสนิทร่วมวงการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก สำนักข่าว NEWSPLUS ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งด้วยนะคะ